รู้หรือเปล่า ประกันสังคมสำคัญกว่าที่คุณคิด ถึงแม้คุณจะไม่ได้เป็นลูกจ้าง และตอนนี้มีสิทธิบัตรทอง ก็สามารถทำประกันสังคมได้นะ ยิ่งคุณประกอบอาชีพอิสระหรือเป็นแรงงานนอกระบบ การสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 จะทำให้คุณเข้าถึงหลักประกันให้กับชีวิต และเป็นช่องทางในการออมเงินในเวลาเดียวกัน และในวันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเป็นเจ้าแรกที่ให้คุณสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้ง่ายขึ้น พร้อมสิทธิประโยชน์ 3 ทางเลือกได้แก่ ทางเลือกที่ 1 คุ้มครอง 3 กรณี เงินทดแทนการขาดรายได้จากกรณีเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และเสียชีวิต ผู้ประกันตนจ่ายสมทบ 70 บาท ทางเลือกที่ 2 คุ้มครอง 4 กรณี เงินทดแทนการขาดรายได้เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ ผู้ประกันตนจ่ายสมทบ 100 บาท ทางเลือกที่ 3 คุ้มครอง 5 กรณี เงินทดแทนการขาดรายได้เจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และเงินสงเคราะห์บุตร ผู้ประกันตนจ่ายสมทบ 300 บาท และเราจะสมัครได้ที่ไหน วันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่แรกที่ให้บริการรับสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 กรอกข้อมูลทางเลือกและหมายเลขโทรศัพท์เพื่อทำการสมัคร กรอกข้อมูลทางเลือกและหมายเลขโทรศัพท์ และทำการชำระเงินสมทบที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ทันที ประกันสังคมมาตรา 40 คืออีกหนึ่งการวางแผนความมั่นคงในชีวิต สมัครง่ายแป๊บเดียวสิทธิประโยชน์เยอะ รีบมาสมัครกันเถอะครับ ให้รัฐดูแลมีเงินก้อนไว้ใช้ยามชรา โปรโมชั่นพิเศษ เมื่อลูกค้าสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 รับฟรี คูปองท้ายใบเสร็จ 5 บาทสำหรับซื้อสินค้าใน 7-Eleven ลูกค้ามาชำระเงินสมทบมาตรา 39 และมาตรา 40 จะได้รับ ad slip โปรโมชั่น สิทธิ์แลกซื้อสินค้าราคาพิเศษ 1 สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2562 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2562